เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel นะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะก็จะ feeling แบบ relax relax นิดนึงนะคะ
อืม
พวกเราทั้งสองคนค่ะ ก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามามากมายเลยนะคะ
จริงครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามทุกๆคำถามเลยค่ะ ทางทีมงานเนี่ยก็ได้เลือกคำถามออกมาเป็นบางคำถามนะคะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ติดตามพวกเราทั้งสองคนเนี่ยทุกวันทุกคืนเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ตามต้องขอขอบคุณจริงๆครับ
ก่อนอื่นค่ะพี่เน่เดี๋ยวเรามาตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติแล้วก็background ของพวกเรานิดนึงค่ะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
ขอถือโอกาสนี้นะคะ ตอบรวมกันไปเลยค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยจบการศึกษามาจากมหิดล University International College ค่ะ ก็คือ MUIC ค่ะ นี่คือมหาวิทยาลัยของพวกเราทั้งสองคน
ใช่ครับเราก็ไปเจอกันที่นั่นครับตั้งแต่ปี1ปี2เนี่ยก็เริ่มรู้จักกันหลังจากนั้นเนี่ยก็คบหาดูใจกันมาและจนปัจจุบันนี้ก็มีครอบครัวครับมีลูกสาว1คนครับ
ลูกสาวอายุเท่าไหร่นะคะ
ลูกสาวอายุ12ขวบแล้วครับ
แล้วเราสองคนอายุเท่าไหร่คะ
พูดไม่ออกเลยครับส่วนตัวนี่40แล้วนะครับ
คือคำถามเกี่ยวกับอายุอะค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากครับ
ก็เลยถือโอกาสว่าในคลิปนี้เราคงจะต้องบอกอายุแล้วแหละว่าเราอายุเท่าไหร่ค่ะ
แอดมินตูนเท่าไหร่ครับ
แอดมินตูนปีนี้24เอ้ยไม่ใช
<laughs> ครั่บ
เราสองคนเกิดปีเดียวกันค่ะแอดมินเออายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ปี MJ ครับปี23ครับ
แอดมินเออายุเท่าไหร่คะ
40ครับ
แอดมินตูนก็40เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็แบบจะมีคนแอบงงว่าแบบเอ๊ะมีหลายคอมเมนต์ว่าทำไมหน้าเด็กจังเลยยังไง
ไม่เด็กแล้วครับ
ถึงเวลาไปไหนกับลูกสาวเนี่ยค่ะลูกสาวตัวเนี่ยอายุ12ก็จะดูเป็นสาวอะเหมือนแบบว่าพอเวลาบอกว่าเป็นลูกเนี่ยทุกคนก็จะงงต้องคอยบอกอายุกำกับไปด้วยค่ะว่าปีนี้เนี่ย40แล้วนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้มันมีคำถามน่าสนใจคำถามหนึ่งครับ
อ่าฮะ
เขาถามว่าตอนแรกเนี่ยที่เคยบอกว่าแอดมินตูนเนี่ยไม่เคยสนใจบาสเลยไม่เคยชอบเลยแอดมินเอทำยังไงให้เขาชอบส่วนตัวนะครับอยากจะบอกทุกคนเลยครับว่าต้องอดทนนิดนึงนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ชอบกีฬาครับ
ไม่นิดนะอดทน
basic แล้วเนี่ย
ไม่นิดนะอดทนมากอะ
ไม่นิดนึงนะครับโอ้โหถ้าเกิดคนที่รู้จักส่วนตัวเนี่ยจะรู้เลยว่าแอดมินตูนเนี่ยเขาไม่เคยชอบบาสเลยบางครั้งเนี่ยไปแข่งต่างจังหวัดไปแข่งที่นู่นที่นี่กลับมาดึกเนี่ยโอ้โห
โอ้นี่
บ่นแบบบ่นด่าว่าหนักเลยครับ
ได้โอกาสฟ้องเลยนะนี่ได้โอกาสฟ้องเลยนะ
ใช่เลยครับ อยากบอกทุกคนว่าใจเย็นครับสนุกไปด้วยกันอย่างนี้เนี่ยแหละครับเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะเข้าใจเราหรือไม่งั้นนะครับพาไปดูบาส NBA ที่อเมริกาเลยครับเดี๋ยวเขาจะชอบขึ้นมาเลยครับเพราะมันสนุกจริงๆเข้าไปในสนามเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบการแข่งขันบาสอย่างเดียวนะครับมันมี
อืม
entertain อย่างอื่นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการโยนเสื้อเล่นแบบมีเชียร์ลีดเดอร์เข้ามานี่คือความสนุกครับไม่ใช่มีแต่บาสจริงๆและหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆซึมซับครับพาไปช้อปปิ้งพาไป outlet อย่างนี้เนี่ยแหละครับเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆชอบ
คือให้เขารู้สึกมีความสุขว่าอย่างนั้นเถอะเดี๋ยวก่อนถามอีกนิดนึงความอดทนที่ใช้แก่มินตูนเนี่ยมากแค่ไหนตูนว่าเพื่อนๆอยากรู้
ถูกต้องครับ หนักหน่วงมากครับหนักหน่วงมากครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับดูบาสเนี่ยยังบอกเลยวันๆเอาแต่ดูบาสทำไมไม่ทำงานอะไรอย่างอื่นเลยตอนนี้นี่กลับกันเลยนะครับบอกทำไมวันนี้ไม่ดูบาส
เออดูสิดูเข้าไปเดี๋ยวจะเขียนคอนเทนต์ยังไงต้องตั้งใจดู
อะไรแบบนี้ <laughs> ใช่ครับประมาณอย่างนั้นเลยครับนี่คือความสุขในปัจจุบันของพวกเราสองคนครับ
ทีนี้ก็มีคำถามค่ะมิเน่
ครับ
อยากรู้ว่าทำไมถึงตั้งชื่อ NBA Mania ก่อนหน้านี้มี list ชื่ออะไรบ้าง
คืออันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่า เราไม่ได้มีชื่ออื่นมากมายเลยครับคือแอดมินตูนเนี่ยแหละเป็นคนคิดชื่อนี้ขึ้นมาเลย
คือนะตอนนั้นนะตูรู้สึกว่าแบบมันเกี่ยวกับ NBA อ่ะมันควรจะต้องมีคำว่า NBA แต่เราก็แบบเราก็ list เหมือนกันนะ NBA
ตอนแรกรู้สึกจะมี NBA Crazy อันหนึ่งใช่
อะไรประมาณที่แบบเฮ้ย crazy มันก็ไม่ค่อยดีนะเราก็นั่ง
มันก็ไม่ดีใช่ครับ
list มาค่ะเราใช้คำว่า crazy นี่แหละเราก็หาดูว่าแบบเอ๊ะคำไหนที่มันมีความหมายคล้ายๆกันแบบ
ใช่
เข้ากันแล้วมันดูลงตัวแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเราใช้เวลาน้อยมากเลยนะในการหาชื่อแล้วเราก็รู้สึกว่าชื่อนี้แหละ
น้อยมากครับ
NBA Mania แหละมันใช่อ่ะ
ใช่ คือไม่ใช่แค่ชื่ออย่างเดียวนะครับโลโก้เนี่ยเขาก็เป็นคนคิดนะครับแบบปุ๊บเดียวเนี่ยเอาแบบเนี้ยปุ๊บปุ๊บแล้วก็เป็นจนถึงทุกวันนี้เนี่ยครับมีสีแดงเนี่ยสีแดงนี่คือสีที่แบบว่าแรงฤทธิ์มากๆครับโอ้โหมันปังมากเลยอะไรอย่างนี้
คือตอนนั้นน่ะจำได้ว่าแบบตูนก็แบบเอาคอมพิวเตอร์มาวางเนาะจำได้ว่านั่งกันอยู่ที่บ้านแล้วบ้านเราก็เพิ่งสร้างเสร็จสักพักนึงเราก็แบบว่าเอาคอมพิวเตอร์มาวางค่ะแล้วตูนก็แบบมันควรจะต้องมีลูกบาสแล้วก็แบบเอาหน่ามันเป็นแบบนี้มันควรจะต้องลุกแบบ
ใช่ใช่แป๊บเดียวครับ
sport sport คือเราอยากให้มันมี feel แบบสปอร์ตแต่แบบว่าเรียบแบบว่าสามารถดูได้แบบไม่เบื่อก็เลยแบบออกมาเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ให้ทางน้องที่ทำงานกราฟิกให้เราอะค่ะเขาลงแบบ
ใช่
detail ให้อีกทีหนึ่ง
ทีนี้จุดกำเนิดหลายๆคนถามเข้ามาครับว่าทำไมถึงมาทำ
อืม
YouTube
อืม
จริงๆต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าแอดมินตูนเนี่ยเขาชวนทำมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ปี 2017 แล้วด้วยซ้ำแต่ส่วนตัวคือไม่ค่อยชินกับการพูดหน้ากล้องครับตอนแรกๆถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามช่อง
อืม
YouTube ของพวกเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหพูดได้แย่มากๆคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่ติเข้ามาเนี่ยคือไม่เคยโกรธไม่เคยว่าเลยนะครับ
เออ เดี๋ยวมีคำถามด้วยค่ะมิเน่อยากให้ทำ reaction คลิปแรกที่อยู่หน้ากล้องของช่อง
โอ้
อยากเห็นเอาทำหน่อยดี reaction อะอ่ะหนึ่งสองสามเอาเลยค่ะ reaction กล้องเดินแล้วค่ะ
คือจะพูดแต่มันพูดไม่ออกประมาณ คือเรารู้ว่าเราจะพูดอะไรแต่พอมากล้องมันรันปุ๊บเนี่ยมันพูดไม่ออกจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ชิน
อืม สวัสดีนะคะ เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีเนี่ย
ก่อนที่จะคุยเรื่องบาส ข
<laughs> ขำก่อนเลย
อพูดอะไรนิดนึงได้ไหม คือถ้าเกิดเป็นคนที่รู้จักเราสองคนเนี่ยแต่พอระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองถึงบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีคำติชมเข้ามาเนี่ยคำติเนี่ยไม่เคยโกรธไม่เคยว่านะเพราะว่า
เยอะๆก็ได้ อืม ใช่ค่ะ
เราส่วนตัวครับแอดมินตูนเขาพูดดีอยู่แล้วแต่ส่วนตัวนี่คือแบบแย่จริงๆคือภาษาบ้านๆคือห่วยจริงๆคือถ้าเกิดเป็นส่วนตัวเปิดเข้ามาปุ๊บเจออย่างนี้ก็เปลี่ยนช่องก็ปิดไปเลยอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
คือว่าแอดมินเออะค่ะเขาเป็นคนไม่ชอบกล้องแบบคือเขาไม่ชอบคือเขาไม่ชอบกล้องแบบอยู่ในขั้นที่สุดเลยนะพอเวลาถ่ายรูป
ไม่ค่อยชอบครับ ถ่ายรูปยังไม่ค่อยถ่าย คือหน้าตาไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปส่วนมากจะถ่ายเขากับลูกสาว
ทำไมถึงรู้ตัวล่ะ <laughs> ไม่ใช่
ใช่ครับ ก็คือแบบไม่ค่อยชอบพอจะพูดหน้ากล้องถึงรู้ว่าดาราที่เราเห็นอยู่ในทีวีเนี่ยเขาเก่งมากๆนะครับนอกจากจะต้องจำสคริปต์บทแล้วเนี่ยเขายังต้องพูดหน้ากล้องให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันค่อนข้างยากมันต้องใช้เวลาจริงๆแต่ช่วงหลังๆเนี่ยโอเคยอมรับเลยว่าค่อยๆปลดล็อกตัวเองครับเหมือนเราชินมากขึ้น1 2เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเล่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยคนที่ติดตามชมพวกเราเนี่ยได้ประโยชน์ได้การฟังต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งแอดมินตูนเนี่ยเขาก็ยังชมนะครับว่าพูดดีขึ้นเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละช่องมันจะได้ดีๆทำงานดีๆตั้งใจทำงานไปเรื่อยๆแบบนี้ อะไร
ดูน่าสงสารนะแอบฟ้องไปด้วยเลยนะ
ใช่ครับ นี่คือที่มาที่ไปและอีกอย่างหนึ่งนั่นคือน้องที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ยครับมิสเตอร์ดีเนี่ยนะครับเขาก็บอกครับว่าพี่สองคนต้องทำพี่เอเนี่ยรู้เรื่องบาสเยอะจริงๆอย่างอื่นไม่เคยรู้เรื่องเลยรู้เรื่องบาสนี่แหละดีที่สุดแล้วก็เลยต้องทำอะเพราะตอนแรกเนี่ย
ควรจะต้องทำ เป็นที่ปรึกษาของช่อง
ใช่ตอนแรกเนี่ยก็คือทำเพจก็คือจะเขียนบทความต่างๆถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามมาโดยตลอดจะเห็นเลยว่าจะเขียนทุกวันทุกคืนเลยไม่เคยขาดเลยเพราะว่าเราชอบมีอะไรมาเล่าทุกวัน
ค่ะ แต่ตอนนี้จริงๆก็ยังอยากเขียนเหมือนเดิมนะแต่แอดมินเอไม่มีเวลาจริงๆค่ะเพราะว่า
ใช่ครับแต่ต้องขอโทษจริงๆไม่มีเวลาจริงๆครับมันเยอะ
อยากจะบอกว่า process การทำงานของเราเนี่ยมันค่อนข้างหนักตกงานเนี่ยจะโหลดอยู่ที่แอดมินเอเยอะมากนะคะคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมทำอย่างไรอ่ะเพราะว่ามีคำถามมาค่ะอยากรู้
ครับ
process การทำงานว่าแบบทำอย่างไรเนี่ยทำไมงานมันถึงออกมาขนาดนี้ได้ขนาดนี้คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตูนเป็นคนชื่นชมแอดมินเอในสมาธิของเขาอะที่มีต่อการเขียนสคริปต์อะค่ะคือตูนอะไม่สามารถจะทำได้นะที่จะแบบให้ตูนนั่งเป็นชั่วโมงเงี้ยแล้วแบบพิมพ์ปุ๊บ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 ตูนทำไม่ได้จริงๆคือตูนเหมาะกับเป็นคนที่แบบมองอันนู้นอันนี้แล้วคิดอย่างงู้นอย่างนี้แบบคือแบบไปเรื่อยๆอะแต่ของแอดมินเอเนี่ยเขาสามารถค่ะทุกคนเขาสามารถมีเครื่องคอมตั้งอยู่3เครื่องแล้วเขาก็มีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงแล้วเขาก็จะนั่งแบบสมมุติว่าเราเรียกอะไรเขานะคะเขาก็ขานกับเราเขาคุยกับเรานะเขาก็ทำให้เรานะแล้วเขาก็สามารถแบบหลุดเดินเดินเดินออกไปทำปุ๊บเขาก็กลับมาเขาก็ปุ๊บเขาก็กลับเฮ้ยทำได้ไงอะคือแบบเราทำไม่ได้อะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ครับ ครับ คือจริงๆหลายๆคนอ่ะอาจจะมองว่าการทำคอนเทนต์บาสเนี่ยมันยากสำหรับช่องพวกเราใช่ไหมแต่จริงๆส่วนตัวต้องมองกลับกันเลยครับว่ามันง่ายจริงๆสำหรับส่วนตัวนี่คือมันเยอะมากเลยคอนเทนต์มันเยอะจริงๆเยอะจนทำไม่ทันนะฮะแต่ว่าสงสารน้องตัดต่อมากกว่าเพราะว่าถ้าเราอัดอัดอัดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ทำงานกับเราเพราะว่ามันหนักจริงๆวันวันหนึ่งส่วนตัวเนี่ยทำแป๊บเดียวเองครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวออกมาแล้วหนึ่งคลิปเนี่ยทำได้แน่นอนปัจจุบันนี้เริ่มพูดคล่องขึ้นพอเห็นกล้องแล้วไม่สตันละ
พูดไม่เคยหยุดเลย
ตอนนี้พูดได้ค่อนข้างโอเคครับก็คือจะเล่าให้ฟังสิ่งที่รู้มาคือไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่เราเล่าในสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เรารู้แล้วก็ให้ทุกคนที่ชอบบาส NBA เนี่ยดูแล้วจะได้เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องเลยครับเนี่ยเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวพอบินกลับไปถึงกรุงเทพกลับนครสวรรค์ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวทำต่อเนื่องเลยเพียบเลยตอนนี้
เมื่อเช้าได้ข่าวเมื่อเช้าได้ข่าวว่า
เมื่อเช้าก็นั่งเขียนมัน คือมันคันมือผม
เมื่อเช้าได้ข่าวว่าตุนตื่นตอนประมาณ7 โมงค่ะตุนก็แบบเอ๊ะวันนี้ตื่นสายไอ้มิเน่อยู่ไหนโผล่มา
ส่วนตัวตื่นเช้าอยู่แล้วครับ
เฮ้ยนั่งอยู่ที่ศาลาเนี้ยศาลาเนี้ยแหละค่ะที่เราอัด Q&A เนี่ยแล้วเขาก็นั่งพิมพ์
ใช่ครับ คือมันอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าอย่างเงี้ยขอน้ำจิ้มนิดนึงคือทำไม
เออ
max contract ของแบม อเดบาโยเนี่ยกับ max contract ของแบรนดอนอิงแกรมเนี่ยถึงไม่เท่ากันทั้งนั้นที่เป็น max contract เหมือนกัน เนี่ยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอะไรแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าต้องมีคนอยากรู้อ่ะ
คืองี้เอางี้ค่ะง่ายๆนะถ้าเขาไม่ได้เขียนลงมาจากหัวเขาอะเขาเครียดเหมือนเขาไม่ได้ระบายอะ
มันชินไปแล้วครับตอนนี้คือทำทุกวันจนชินไปแล้วพูดจริงๆ
คือเวลาเขาคิดอะไรได้ปุ๊บอะค่ะเขาจะมี iPad ของเขาอีกอันนึงที่ได้ปากกลางปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือเหมือนกับถ้าเขาไม่ได้ระบายออกมาเขาไม่ได้เขียนออกมาหัวเขาจะระเบิดอะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ครับก็สนุกไปด้วยกันครับ
และทีนี้ก็มีคำถามค่ะอยากรู้ process ในการทำงานของพวกเราว่า process ในการทำงานของพวกเราแต่ละวันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทำไมถึงมีคลิปออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมเยอะจริงๆเลยคลิปเกือบทุกวันเลย
ตัวเล่า
process นะคะการทำงานของพวกเรานี่นะคะตอนเช้าตื่นมาเนี่ยค่ะส่วนมากเราสองคนเนี่ยจะเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วนะคะแอดมินเน่เนี่ยเขาก็จะเตรียมสคริปต์ถ้าเกิดวันที่ไม่มีเกมนะคะ
ครับ สบายมากเลย
วันที่ไม่มีเกมก็คือตอนช่วงอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นวิดีโอที่ทุกคนได้ดูปกติอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาเนี่ยแอดมินเน่เขาก็จะเตรียมสคริปต์เพราะเขาตื่นเช้ากว่าตูนอีกตูนตื่นเช้าแล้วอะ6
ครับ 6:15 ครับ
โมงกว่าๆเนี่ยเขาตื่น
6:23เลข23เนี่ยตื่นเป๊ะเลย
เขาก็จะมีเวลาตอนช่วงเช้าของเขาค่ะที่เขาจะแบบทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนจะยังหลับอยู่เงี้ยค่ะเขาก็นั่งทำสคริปต์แล้วเขาก็จะไปปริ้นรอไว้แล้วค่ะว่า
ใช่ครับ
วันนี้นะคือเรื่องนี้นะจ๊ะพอตูนตื่นมาปุ๊บเนี่ยตูนก็มีหน้าที่อาบน้ำอาบท่านะคะแล้วก็แต่งหน้าค่ะแล้วก็ลงมาทำอาหารเช้าเสร็จปุ๊บก็จะดูสคริปต์บ้างนิดหน่อยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็เตรียมตัวอัด
เช้า ลุยเลย
ใช่ค่ะเราก็ลุยแล้วก็อัดตั้งแต่ตอนเช้า
ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมลุยเลยแต่ถ้าเกิดยังไม่ปิดเทอมก็ต้องไปส่งลูกสาวก่อนครับ
ใช่ค่ะไปส่งลูกให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็กลับมาโดยที่จะโดนกดดันตลอดเวลาค่ะเพราะว่าต้องเข้าใจเนาะผู้หญิงอะมันจะช้านิดนึงอาจจะต้องแบบมีการแต่งหน้ามีการทำผมมีการนั่นนี่นี่นั่นนี่แอดมินเน่เขาก็จะกดดันตลอดเวลา
ครับ มองเวลา
คือการมองเวลานะคะคือมองนาฬิกาค่ะบางทีก็งงว่าจะมองทำไมข้อมือนาฬิกาก็ไม่ได้ใส่อ่ะคือมองเสร็จแล้วที่บ้านจะมีนาฬิกาติดอยู่ค่ะกลางบ้านเขาก็จะคือเป็นการบอกอ้อมๆกับตูนว่าแบบสายแล้วสายแล้วให้รีบนิดนึงบางวิดีโอบางคลิปอะค่ะไม่ต้องตกใจนะคะทำไมบางคลิปเนี่ยคิ้วจะหายอะไรประมาณนี้แบบเอ๊ะจะมีคอมเมนต์ทำไมวันนี้คิ้วแอดมินตูนดูบางลงนะคะเพราะอะไรคะโดนเร่งแบบนี้ลืมเขียนคิ้วบางทีแต่งหน้าไม่ครบบางวิดีโอนะคะก็ไม่ต้องตกใจค่ะว่าทำไมตาแบบดูปลือๆลืมติดขนตาบ้างลืมเขียนตาบ้างค่ะเพราะว่าแต่ละวันนะมันก็ค่อนข้างวุ่นวายเนาะเพราะว่าไหนจะแบบส่งลูกถ้าเกิดลูกไม่ปิดเทอมนะคะส่งลูกเสร็จกลับมาเฮ้ยงานร้านอีกเอาซื้อของแมคโครด้วยนั่นนี่นี่นั่นมาถึงเอ้ยเปิดร้านตอนเช้าเสร็จแล้วค่ะเราก็จะอัดพออัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีน้องทีมงานตัดต่อเนี่ยมารออยู่ที่ร้านอยู่แล้วค่ะเราก็จะส่งงานต่อแล้วน้องเขาก็จะตัดต่อนะคะเป็นวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมทุกๆวันค่ะ
อืม อืมใช่ใช่ ใช่ครับทีนี้มาคำถามต่อไปครับอันนี้ก็น่าสนใจเชื่อว่าหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะอยากรู้ถามว่าเราสองคนเนี่ยจริงๆแล้วมีอาชีพอย่างอื่นอีกไหมเดี๋ยวก็จะตอบเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยนะครับนอกจากที่จะมาทำ
ค่ะ
YouTube แบบนี้เนี่ยแอดมินตูนเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร NBA Mania เนี่ยแหละครับส่วน
ที่หลายๆคนเนี่ยได้แวะมาหาแวะมาทานด้วย
ใช่ครับ คือส่วนตัวก็เป็นแค่คนก่อสร้างพอก่อสร้างเสร็จแล้วงานก็จบครับเดี๋ยวให้เขารันต่อและอีกงานหนึ่งก็คือเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครสวรรค์นะครับคือคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพอเกษียณปุ๊บเนี่ยคุณพ่อก็ฝากให้กับท่านนายกของเทศบาลก็เข้าไปอยู่ในทีมกับนายกก็เห็นว่าเราชอบบาสเขาก็ให้เราเป็นประธานบาสจังหวัดนครสวรรค์ด้วย ไปไปมาๆก็อยู่วนเวียนอยู่เกี่ยวกับบาสเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือแบบอยู่ร้านช่วยเขาทำ YouTube
เต็มตัวจริง
จริงๆจากก่อนหน้านี้มีทำเป็นขนมโมจิ MM ครับแต่อันนี้เป็นของที่บ้านน้องชายของคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโรงงานโมจิ
ๆอืม
MM ปัจจุบันพี่ชายก็ดูแลไปเราก็แยกออกมาทำร้านอาหารแล้วก็มีจัดทัวร์ไป
ใช่
NBA พาแฟน YouTube แฟนเพจแฟนบาสทุกคนเนี่ยครับที่สนใจติดต่อเข้ามาเนี่ยเราก็จะไปดูกันเลยครับเป็นลักษณะแบบพาไปชมพาไปเที่ยวพาไปช็อปทุกอย่างครับอันนี้คือแบบเป็น
อืม
Exclusive มากๆมีการเข้าไปชมในสนามมีการซ้อมตอนนี้เริ่มติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่
อืม
NBA แต่ละทีมได้มากขึ้นเรื่อยๆครับรับรองครับไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับความบ้าแบบนี้
โอ้ยขายของด้วยอ่ะ <laughs> ขายของเนี่ยหมดโควิดเมื่อไหร่เดินทางได้เมื่อไหร่นะคะเจอกันค่ะ
ขายของนิดนึงครับ ใช่ครับ มีโอกาสเจอกันครับ
มีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้ตุนทำอะไรมาบ้างหลังจากที่จบแล้วนะคะตุนก็เป็นแอร์อยู่ที่สายการบิน Japan Airlines ค่ะเป็นอยู่ประมาณ2ปีกว่า3ปีเนาะแล้วตุนก็ออกมาออกจากแอร์ค่ะมาอยู่ที่ปตทสผอยู่
ครับ อืม
HR กับปตทสผค่ะแล้วเสร็จแล้วก็แต่งงานแล้วก็ลาออกมาทำงานอยู่กับ
ย้ายมาโมจิ
ใช่ค่ะย้ายมาอยู่นครสวรรค์ย้ายมาอยู่กับเขาแล้วก็ช่วงที่มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมาทำช่องเนี่ยเนาะตูนก็ขายอาหารเสริมด้วยเป็นเกี่ยวกับคอลลาเจน
อืม ใช่ครับ
หลายๆคนก็เลยอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมตูนพูดเก่งตูนสามารถคือจริงๆก่อนหน้านี้ตูนแบบฝึกฝนมาอย่างเยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่าขายอาหารเสริมเนี่ยมันก็ต้องพูดเยอะแล้วก็เราขายผ่านแบบว่าทีวี direct หรือว่าแบบทีวีช้อปปิ้งด้วยค่ะ
ใช่โหถ่ายทอดสดด้วยนะฮะ
เออเออนั่นถ่ายทอดสดใช่
พูดเก่งพูดเก่งพูดเก่งจริงทีนี้พอพูดถึงเรื่องแต่งงานเนี่ยครับแล้วแอดมินตูนเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าเราสองคนเนี่ยแต่งงานกันมากี่ปีแล้วแต่งปีอะไรจำได้ไหม
อือฮึ อืม
เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจำตัวเลขไม่ค่อยได้ครับ
แต่เรื่องเงินทอง
จำได้แม่นมาก
เออเป็นคนแบบจำตัวเลขไม่ได้จริงๆนะแต่เรื่องการคำนวณแบบเรื่อง
แล้ว ใช่
accounting ทางธุรกิจเรื่องเงินทองนี่แบบตัวเลขแบบ
ใช่ครับ คือเราสองคนแต่งงานปี 2005 ครับมีลูกปี 2008 แล้วก็อยู่ยาวกันมาเลยครับจำแม่นเลยครับปี
นี่ก็จำแม่นเลยนะตัวเลขอะ
2005 เนี่ยตอนนี้ปี 2020 ก็เท่ากับแต่งงานมา 15 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยแต่คบกันมาตั้งแต่ปี 1 เทอม 2
นานมากเลยเนอะ
ก็คบกันมาเรื่อยๆครับก็รู้สึกว่าตกใจ
ใครจีบใครก่อนมีคำถามด้วย
<laughs> ตูนจีบเป้ก่อนไม่ใช่เหรอไม่ใช่ ครับก็อย่างเงี้ยครับก็อยู่กันมาแต่ต้องขอชื่นชมเขาจริงๆครับนี่ไม่เคยชื่นชมเลยต้องบอกว่าชื่นชมจริงที่ไม่เคยรู้เรื่องบาสเลยแต่ต้องมานั่งทำงานเกี่ยวกับบาสอยู่ข้างๆกันแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ย
อืม อืม
เราก็ลืมตัวนะฮะบางทีทำงานแล้วเดี๋ยวก็พูดผิดอีกแล้วชื่อนักกีฬาก็พูดผิดอีกแล้วหรือว่าจะเป็นทีมก็จำไม่ได้นักกีฬาคือเราก็แบบโอ้พูดผิดซ้ำไปซ้ำมาอยู่แล้วเราก็แบบลืมตัวครับบางทีก็หงุดหงิดนิดนึงแต่สุดท้ายก็ต้องพยายามบอกตัวเองว่า
อืม
เขาไม่เคยรู้เรื่องบาสมาก่อนนะเพิ่งเริ่มดูจริงๆจังๆเนี่ยปี
ใช่ ใช่
2018 แค่นั้นเองก็คือก็จะเย็นลงครับประมาณนี้ส่วนตัวไม่ค่อยทะเลาะอะไรครับเพราะเป็นคนใจเย็นแต่เขาเนี่ยแหละจะเป็นคนแบบว่าค่อนข้างหงุดหงิดง่ายแต่เราก็ใจเย็นมันก็เป็นแบบนี้นะครับชีวิตคู่ถ้าน้องๆดูอยู่เนี่ยนะครับก็ลองดูครับเวลาจะแต่งงานกับใครอะไรอย่างนี้ก็คิดดีๆหรือว่าจะอยู่คนเดียวสบายอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ
ใช่ อ้าวเอ้ยสรุปแต่งงานดีไม่ดีเดี๋ยวฟังดูแล้วงง
ไม่ใช่ครับ ดีครับหาคู่ชีวิตดีๆและชีวิตเราจะไปได้สวยครับ
สรุปว่าเชิญชวนให้เขาแต่งงานใช่ไหม โอเค มีความสุขใช่ไหมคะปัจจุบัน
ทีนี้เราวกกลับมาเรื่องเกี่ยวกับบาสบ้าง หลายๆคนถามเข้ามาว่าถ้าเราสองคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของทีมบาส
เออ อืม
NBA ได้เนี่ยจะเลือกเป็นทีมไหนตัวเลือกทีมอะไร
อืม ตูนเลือกเป็น LA Lakers เพราะตูนอยากเป็นจีนี่ตูนนี
<laughs> ส่วนตัวขอเลือก
่
New York Knicks ครับ เพราะว่าอยากจะปั้น
ทำไมอ่ะ
Knicks ให้ขึ้นมาแบบโอ้โหเทพจริงเนี่ยมันท้าทายมากๆ จากทีมที่แบบตอนนี้ยังไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
อืม
คือทีม New York Knicks เนี่ยเป็นทีมที่มีมูลค่าที่สูงที่สุดใน NBA แต่ผลงานของทีมเขาเนี่ยไม่ค่อยดี
เออ เสียดายจริงๆนะคะ
คืออยากจะเข้าไปแทนเจมส์โดแลนมากๆเลย เจ้าของทีมที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยแต่เขาไม่ค่อยสนใจทีมบาสหรอกครับ
เป็นเอโดลัน
โอ้โห นี่ถ้าเกิดได้มีโอกาสนะครับ จะทำให้ดีเลย มันจริงๆ แล้วมันไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับทีมที่มูลค่าขนาดนี้ใครๆก็อยากมาอยู่เนี่ย แต่เขากลับทำให้ทีมของเขาเนี่ยกลายเป็นทีมที่ชื่อเสียงไม่ดี ใครก็ไม่อยากมาอยู่ จริงๆ สนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นเนี่ยนะ มันเป็นสนามที่แบบขลังมากๆอ่ะ
เก่าแก่เนาะแล้วมันก็ขลังมาก
ขลังมากๆ ใครๆก็อยากมาเล่น แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้น มันน่าเสียดายมากๆนะครับ กลายเป็นแบบโอ้โหอยากไปอยู่บรุกลินเนตส์อย่างเงี้ย อย่าง KD อย่างไครีอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยส่วนตัวก็เลยอยากจะไปเป็นเจ้าของทีมนิวยอร์กนิกส์เนี่ยแหละครับ ปั้นให้นิกส์เนี่ยเป็นแชมป์ให้ได้เนี่ยโหสนุกมาก นี่คือความท้าทายครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องบาสเนี่ยก็มีคำถามเข้ามาครับว่า
อืม
ส่วนตัวแอดมินเนี่ยเล่นตำแหน่งอะไร ก็คือต้องตอบว่าเล่น shooting guard นะครับ แม้ว่าในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาไปเล่นมากมายสักเท่าไหร่ครับ
อืม
แต่ก็ยังคงพอเล่นอยู่บ้างนะครับ เล่นอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยว อยากจะบอกเห็นแบบนิ่งๆอย่างนี้นะคะอ่ะมองกล้องหน่อยค่ะเห็นแบบนิ่งๆใจเย็นอย่างนี้นะคะแต่พอเวลาอยู่ในสนามบาสนะทุกคนขอฟ้องหน่อยเป็นคนละคนน่ะ
ครับ ไม่ขนาดนั้นครับ
คือแบบโหดมากนะแบบว้าอู้ว้าอู้ห
ตอนนี้เล่นกระชับมิตรแล้วครับ
ู
ตอนนี้เล่นแบบชิลๆสนุกสนานครับ เพราะว่า
เป็นคนจริงจังมากเวลาอยู่ในสนามบาสอะ
ใช่เพราะว่า เวลาสมัยก่อนมันผ่านมาแล้วแล้วอันนั้นคือการแข่งขัน แต่ตอนนี้นี่คือเล่นกระชับมิตรจริงๆครับ ร่างกายเลข4แล้วนะครับ ถ้าเกิดเจ็บทีเนี่ย
ไม่มีแล้วค่ะอะไรหมดแล้วค่ะมิเน่
อาจจะไม่มีอะไรใช่ครับ ต้องระวังนิดนึงครับแล้วก็มีคำถามต่อเนื่องนะครับ
<laughs> หมดแล้วค่ะ
ว่าในชีวิตเนี่ยเคยทำแต้มมากที่สุดเท่าไหร่
เออ
ถ้าเกิดจำไม่ผิดก็น่าจะ
โอ้โห
เกือบ 40 แต้มนะครับเนี่ยจริงๆ
ใช่หรือ ใช่หรือตอนอายุเท่าไหร่
สมัยก่อนตอนอยู่มหาลัยนี่คือแบบยืนยาวโอ้โหไม่แทบไม่ค่อยได้พักเลยครับ
พีคมากนะคะ
เพราะเป็นตัวจริง
ได้รางวัลเลยนะคะนี่คืออดีต
ได้รางวัล MVP ด้วยนะครับโอ้โหป่ลื้มมากเลย
นี แฟนไปเชียร์บ้างแมตช์ฉันอะ
ไม่ไปครับ
<laughs> เพราะว่าอะไรนะทำไมแฟนไม่ไปเชียร์
<laughs> อ่านหนังสือสอบครับ
เออแฟนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
แอดมินตูนเขาก็ตอนนั้นก็คือแบบไม่ค่อยอินกับบาสครับ ไม่ค่อยชอบ แต่ว่าก็เข้าใจครับไม่เป็นไร
เราไปต่อกันที่คำถามน่าสนใจค่ะขอขายของนิดนึง
อืม
มีคำถามเข้ามานะคะว่าถ้าจะต้องไปดู NBA ที่อเมริกาเนี่ยค่ะมิเน่ควรจะต้องมีเงินเท่าไหร่ดีเตรียมเงินไปเท่าไหร่ดีคะ
จริงๆ อันนี้มันค่อนข้าง flexible นะครับ แบบยืดหยุ่นแต่ถ้าไปกับเรา2คนเนี่ย
อืม
89,900 ครับ ในราคาก่อนที่จะโควิดเข้านะครับ หลังจากโควิดนี่เดี๋ยวขอดูอีกที
ใช่ ขอเช็คอีกทีนึงถ้าเกิดแบบว่าเราโรงแรมไม่ได้ปรับขึ้นหรือว่าอะไรไม่ได้ปรับขึ้นโอเวอร์นะคะ
ราคา ใช่ ก็ราคานี้ ไม่ ได้ขึ้นใช่ครับ
ก็ยืนหรือว่าตั๋วเครื่องบินยังเป็นคงเป็นราคาเดิมนะคะก็อยู่ที่นี้แหละ 89,900
อืม ใช่ครับ ราคานี้จะรวมบาสเกตบอล1เกมนะครับแต่ส่วนมากเวลาเราไปเนี่ยก็อาจจะดูได้ถึง3คู่
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดอยากจะดูเพิ่มก็จ่ายเพิ่มครับจากอยากจะนั่งบนนั่งล่างนั่งกลางตรงไหนเนี่ยเลือกเอาเลยครับเราไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติมครับตามราคาจริงเลยครับ
และทีนี้ราคาไปกับเราเนี่ยต้องพก pocket money ไปเท่าไหร่ดีคะมิเน่
ส่วนมาก10,000เดียวก็พอครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ช็อปหนักนะครับคือแบบว่าเอาไปกินนู่นกินนี่ซื้อของ
เออ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยพอไปแต่ละคนตูนเห็นอดไม่ได้เลยอะพอเข้าสนามปาปุ๊บทุกคนจะแบบ <gasps> อะไรกันเนี่ย
โอ้โห โอ้จริงครับ บางคนเนี่ยนะครับจ่ายไปกับเรา 89,900 ใช่ไหมครับแต่ช็อปเนี่ยเกือบ 200,000 โอ้โหตกใจเลย ใจหายเลยช็อปทีเสื้อนี่เป็น rack เลยซื้อมา เพราะว่ามันสวยจริงๆครับเสื้อบาส NBA ในปัจจุบันนี่สวยมากๆพอเห็นแล้วมันก็อดใจไม่ได้จริงๆครับรองเท้าเนี่ย
อืมเออใช
ราคาก็ถูกกว่าเมืองไทยนะครับ outlet นี่ก็คือถูกมากก็คือเขาก็ซื้อไปครับเสื้อผ้าอย่างอื่นอีกโอ้เยอะเลยครับตอน
่ ใช่ สำหรับคนที่ชอบอะเนาะพอเห็นแล้วก็อดไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้ช้อปปิ้งนะคะกะว่าไปแบบไปเที่ยวเฉยๆไปดูเฉยๆเนี่ยเพราะว่าอาหารเนี่ยเราก็มีให้เกือบครบทุกมื้อแล้วจะมีบางมื้อเองค่ะที่แบบอยู่ในสนามอย่างเงี้ยไม่ได้รวมหรือว่าไป outlet อย่างเงี้ยไม่ได้รวมก็คือทานเองก็ไม่ได้แพงมากนิดๆหน่อยๆโอเคค่ะเดี๋ยวเราขอปิดท้ายกันที่คำถามนี้ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะความรู้สึกที่ได้ทำงานที่ถนัดค่ะที่มี
ใช่ ใช่ครับ อืม ก็รวมหมด ใช่ใช่ใช่ อันนั้นทานเอง ใช่ ไม่แพงนะครับ
passion เนี่ยแตกต่างจากงานอื่นๆหรือว่าธุรกิจอื่นๆที่แอดมินเคยทำอย่างไรบ้างครับ
คำถามนี้ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับและส่วนตัวเนี่ยอยากจะพูดให้ทุกคนฟังเลยน้องๆหรือว่าเพื่อนพี่เพื่อนๆอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่กำลังมองงานแบบที่เราชอบอยู่เนี่ยนะครับอย่าง
อืม
YouTube เนี่ยยกตัวอย่างเลยน้องๆที่กำลังคิดจะทำเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าทำเลยครับทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราชอบที่เรามีความสุขที่เราได้ทำเนี่ยมันทำทุกวันไม่มีเบื่อเลยจริงๆนะครับ
อืม เนอะ
คือเราสองคนเนี่ยมีงานหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขายร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นซื้อของ
อืม
คือเราทำหลายอย่างครับ
คือทำตอนแรกอะมันก็อาจจะไม่ดีค่ะคืออย่างพวกเราเนาะเหมือนพวกเราทำตอนแรกมันก็อาจจะไม่ดีแต่ตูนก็เชื่อเสมอว่าถ้าได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วที่ตัวเองมี passion แล้วว่าทำไปเรื่อยๆก็เหมือนเป็นการฝึกฝนนะคะ
ใช่ครับ อืม ครับ
เนาะหลายๆคนก็จะถามมาเราก็จะบอกว่าอย่ายอมแพ้ทำไปเรื่อยๆทำไปทำไปสักวันหนึ่งเราจะต้องเจอจุดที่มันใช่สำหรับเราแล้วมันก็ดีเองแหละ
คือมีหลายๆคนเนี่ยครับมาที่ร้านเนี่ยแล้วก็พูดคุยเรื่องการทำ YouTube เหมือนกันครับก็พูดเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคือมีน้องๆที่มีผู้ปกครองแล้วเขามีลูกเนี่ยเล็กๆเนี่ยเขาก็ให้มาดูว่าเราทำงานยังไงเราทำยังไงคือเราสองคนเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่เรามี passion
อือหือ อืม ค่ะแต่เราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนด้วย
ใช่ เรามี passion ในการทำมันเลยทำให้ทุกวันในการทำงานของพวกเราเนี่ยมันมีความสุขครับก็เลยบอกอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าสมมุติว่าน้องๆเนี่ยถนัดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง
อืม ค่ะ
สมมุติว่าชอบกล้องเนี่ยก็เล่นกล้องไปเลยอธิบายทำ YouTube ไปเนี่ยนะครับสนุกสนานไปด้วยกันหรือชอบเรื่องโทรศัพท์
อืม
ก็ทำไปเลยครับมีหลากหลายช่องก็ไม่เป็นไรเรามีสไตล์ของเราเองเราก็พูดในสิ่งที่เราถนัดกล้องนี่
แต่อย่ายอมแพ้เนาะอืม
ใช่ครับต้องทำไปเรื่อยๆครับ แล้วพอทำเนี่ยสิ่งที่เราชอบมันจะลึกลงไปครับลึกลึกลึกลงไปอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆที่ติดตามเราเนี่ยก็จะดูขึ้นเราทำ YouTube เนี่ยเราทำ YouTube ให้คนที่ชอบเราติดตามเราครับเราไม่ได้ทำ YouTube ให้คนที่ไม่ชอบเราดูดังนั้นเนี่ยเวลาทำแล้วมันมีคำติเข้ามาเนี่ยอย่าไปท้ออย่าไปถอดใจครับส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่มีแต่คำชมนะครับโดนด่าเพียบเลยครับ
อืม อืม โอ้ โห ก่อนหน้านี้นี่แบบ
ใช่ครับคืออยากจะบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้แบบ
โดนหนักมากฮะ
ใช่ค่ะแต่แบบว่าตูนก็จะพูดกับแอดมินเนี่ยเสมอว่าเฮ้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะมันจะดีขึ้นเองการที่เราได้ทำมันก็ดีก็เหมือนอย่างตูนเหมือนกันตอนที่แบบตูนพูดหน้ากล้องแรกๆอ่ะ
ครับ
ตูนก็พูดไม่ดีแบบคือ section แรกที่มันห่วยมันห่วยห่วยมากๆเดี๋ยวเราทำไปทำมาเราก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงอยู่แล้วแหละเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีมันจะเข้าที่ไปเอง
ครับ คือบางคนเนี่ยอาจจะท้อนะครับคือโหโดนด่าหนักจริงครับโดยเฉพาะคอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยคือจะเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากๆแต่เราอย่าไปสนใจครับเราเก็บไว้เรามาดูข้อผิดพลาดของเราเองว่าใช่ครับว่าเขาที่เขาพูดที่เขาว่าเนี่ยเขาว่าเพราะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามันเป็นคำติที่สร้างสรรค์หรือเปล่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่าไปมองว่ามันเป็นสิ่งที่แย่อย่างเดียว
อืม แล้วเราก็ปรับปรุง อืม อย่างน้อยเขาก็บอกเราเนาะ
เรา รับฟังครับแล้วเราก็ปรับปรุงอย่างส่วนตัวเนี่ยพูดไม่ค่อยดีพูดช้าเหนื่อยตอนนี้ก็ค่อยๆปรับมันก็จะกลายเป็นตัวเราเองพอมันเป็นตัวเราเองปุ๊บเนี่ยทุกคนฟังปุ๊บเราก็จะไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันตอนนี้นี่คือแบบเริ่มไหลแล้วครับถึงอยากจะบอกทุกคนว่าเราสองคนไม่ใช่ดาราเราสองคนเริ่มจากศูนย์ดังนั้นน้องๆที่เป็นเหมือนเราสองคนเนี่ย
อืม เออ อืม
ทำได้ครับตอนนี้เนี่ยเรามา 56,000 ซับแล้วเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปแสนซับให้ได้นี่คือความท้าทาย
แล้วเราจะมุ่งหน้าไปล้าน sub ไหมคะพี่เน่
คงเป็นไปไม่ได้ครับ คืออันนี้เป็นไปไม่ได้ครับคือตอนนี้เนี่ยเราไปด้วยกันทุกวันเนี่ยสนุกจริงๆนะครับก็เลยอยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยเห็นเราสองคนเป็นตัวอย่างนิดนึงครับอย่าไปท้อสู้ต่อไปสนุกกับมันครับทำงานสนุกกับมัน
ค่ะ อืม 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 ทีนี้ค่ะคำถามนี้ตูนก็อยากถามค่ะถ้าถึงแสน sub เนี่ยแอดมินจะถอยรองเท้ารุ่นไหนคะเนี่ยแอดมินตูนแอบเป็นห่วงใจแล้วค่ะ
คือจริงๆอยากได้ Air Dior นะครับแต่คงเป็นไปไม่ได้ครับ
โอ้โห Air Dior เลยเหรอคะแอบเครียดแล้วค่ะ
ไม่ได้หรอกครับคือเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆอีกทีดีกว่าครับกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยน่าจะอีกสัก 2-3 ปีเนาะก็เดี๋ยวไปดูอีกทีว่ารองเท้าในตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่สวยแล้วก็เตะตาอยากจะได้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับ
อืม งบจำกัดนะคะ
จำกัดใช่ไหมครับ
จำกัดค่ะ
เท่าไหร่ครับ 5,000
ไม่รู้ <laughs> แต่งบจำกัดไม่ใช่แบบปล่อยงบเต็มที่ Air Dior อะไรอย่างงี้ไม่เอาไม่ผ่านนะคะมินเอ
ไม่ไหว คงหลายแสนไม่ไหวครับไม่กล้าใส่เหมือนกันครับ
ก็หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บข้าวเก็บของแล้วค่ะแล้วก็อาจจะว่ายน้ำเล่นนิดนึงแล้วก็เตรียมตัวบินกลับจากภูเก็ตไปกรุงเทพแล้วก็จากกรุงเทพเราก็ขับรถต่ออีก3ชั่วโมงกลับนครสวรรค์แล้วค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับคำถามทุกๆคำถามค่ะที่ถามพวกเราเข้ามาอาจจะตอบครบบ้างไม่ครบบ้างนะคะเพราะว่ามีคำถามเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะแต่ถ้าอย่างไรนะคะเดี๋ยวพวกเราจะไปค่อยๆไล่ตอบในคอมเมนต์เนาะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ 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 ขอบคุณนะครับ